สวัสดีค่ะ วันนี้ทำดอกดาวกระจายจากหลอดกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ หลอดขนาด 8 มิลมานะคะ ตัดหลอดค่ะ แล้วก็ผ่า คลายหลอดนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็ตัดที่ความยาว 6 เซนครึ่งค่ะ เกินนิดนึงก็ได้นะคะ ไม่ว่า 6 เซนครึ่ง ได้แบบนี้นะคะ ผมก็พับครึ่ง ก็ตัดกึ่งกลางนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็พับครึ่งอีก ตัดเป็นลูกกลีบดอกค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้คุณผู้ชมก็เจาะรูค่ะ ค่ะ แบบนี้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ได้ 4 ชิ้นแล้วนะคะ ให้คุณผู้ชมนำลวดมา 1 อันนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็เสียบเข้าไป แบบนี้ค่ะ อีก 1 อันก็แบบนี้นะคะ ใส่กาวค่ะ แบบนี้นะคะ อีก 1 อัน อันสุดท้ายค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมก็คลายหลอด นิดนึง ได้แบบนี้แล้วเห็นไหมคะ พักไว้ค่ะ นำหลอดขนาด 8 มิลมาค่ะ ตรงงอได้ออกค่ะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ 1 หลอดทำได้2ดอกค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ใส่ลวดเส้นใหญ่เข้าไปนะคะ ซอยหลอดค่ะ คลายหลอดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แปะด้วยเทปกาวสองหน้าค่ะ ตัดออกไปนิดนึงค่ะ ฐานมันจะได้ไม่สูงจะสวย ดึงเทปกาวออกนะคะ สอดไปด้วยลวดแบบนี้ ร้อนค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย คุณผู้ชมนำยาทาเล็บค่ะ สีน้ำตาลแก่นะคะ น้ำตาลเข้ม ป้ายไปที่เกสรอบๆเกสรแบบนี้ แล้วก็นำดอกไม้ที่ทำไว้นะคะ เสียบไปเลย คุณผู้ชมก็ใส่กาวค่ะ แค่นี้เองเราก็ได้ดอกไม้สวยๆแล้วเห็นไหมคะ พักไว้นะคะ ตัดที่ความยาว3 เซนครึ่งนะคะ ผ่าหลอดค่ะ ได้แบบนี้แล้วให้คุณผู้ชมพับแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน แบบนี้นะคะ เป็นกลีบเลี้ยง พับครึ่งอีก ตัดตรงนี้ให้เป็นรูนะคะ ได้แบบนี้ สอนทำไปแล้วค่ะ3ชิ้นนะคะ ผู้ชมก็นำชิ้นที่1มา ใส่กาวค่ะ นี่เป็น X นะคะ แบบนี้ แบบนี้เห็นไหมเอ่ย ว่าสอนต้องการทั้งหมด2ชิ้นนะคะทำไว้แล้ว ชิ้นหนึ่ง ให้คุณผู้ชมนำเสียบเข้าไป แบบนี้แล้วนะคะ พักไว้ค่ะ อีกหนึ่งอันเตรียมไว้นะคะ สีชมพูมานะคะ ทำดอกตูมสีชมพูค่ะ ตัดครึ่ง แปะด้วยเทปกาวสองหน้าค่ะ ด้านในหลอดนะคะ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมตัดฐานมันทิ้งไปอีกเหมือนกันนะคะ นิดนึงค่ะ เอาเทปกาวออกค่ะ ใส่ลวดเข้าไป แบบนี้ บีบให้แน่นๆค่ะ ม้วนเลยนะคะ ใส่กาวค่ะ คุณผู้ชมนำฐานที่เราทำไว้ กลีบเลี้ยงที่เราทำเหลือไว้อันหนึ่งนะคะ เสียบเข้าไปเลย ใส่กาวค่ะ จมก็ใส่กาวอีก ได้แบบนี้นะคะ ดอกตูมพักไว้ค่ะ ขนาด 8 มิลมานะคะ พับครึ่งค่ะ ผ่าหลอด พับครึ่งอีก ตัดเป็นรูปใบค่ะ ตัดต้นนี้ออกไปนิดนึงนะคะ แบบนี้ ก็ม้วนค่ะ กลายเป็นก้านของดอกใบนะคะ แปะด้วยเทปใสค่ะ ได้แบบนี้ ช่วยค่ะ Prapassornทำไว้แล้ว แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ดอกมา คัตเตอร์บัดทำไมเอ่ย ตัดค่ะ ผ่า1อันนะคะ ประมาณเซนครึ่ง ที่ผ่าเสียบเข้าไปค่ะ แบบนี้ เสียบเข้าไปในดอกไม้นะคะ ก้านมัน ตัวช่วย1อันค่ะ ทำไว้แล้ว แค่นี้เองก็จะได้ดอกไม้สวยๆแล้วเห็นไหมคะ แล้ว คุณผู้ชมก็เสียบไปในใบค่ะ แค่นี้เราก็ได้ ดอกดาวกระจายสวยๆแล้วเห็นไหมคะ ตัวช่วยอีกหนึ่งดอกค่ะ เสียบเข้าไปเลย ได้แบบนี้ คุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ